อิตาลีหนึ่งคู่มันๆนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์ แบบนี้ฟุตบอลยังหลากหลายเหมือนเดิมนะครับส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมครอบครัวกลุ่มฟุตบอลที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในตอนนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับไปลุยต่อนะครับศึกฟุตบอลกาโซซีเรียของอิตาลีนะครับวันนี้เป็นงูใหญ่นะครับอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านอย่างมั่วมหากาพย์นะครับอย่างทางด้านฟิออเรนติน่าคู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับเป็นอินเตอร์ที่บุกไปชนะทางด้านฟิออได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนเกมนัดล่าสุดนะครับของอินเตอร์มิลานนะครับชนะกายาลี่นะครับเปิดฤดูกาลเนาะ สองศูนย์ นะครับส่วนฟิออก็ชนะเหมือนกันนะครับในรายการฟุตบอลยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับชนะทางด้านราปิดเวียนนามาสองประตูต่อศูนย์ไปดูตัวความพร้อมหน่อยนะครับเจ้าภาพอ่าเจ้าบ้านตัวผู้เล่นนะครับอยู่กันครบเลยราทูโรมาติเนสมาคุสตูลานะครับฟาดิโกดีมาโกนะครับเรียกว่าตัวหลักเนี่ยวันนี้พร้อมมากๆสำหรับทางด้านอินเตอร์มิลานส่วนฝั่งทางฟิออเองฟิออนะครับจะไม่มีทางด้านเกสโนโกโตวิลลี่เนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นเนี่ยใช้ทางด้านเอมบาลาเอนโซล่านิโคลัสนะครับกอนซาเลสลงบัญชาการให้กับทางทีมผู้มาเยือนอย่างฟิออเรนติน่านะครับต้องบอกเลยว่า คู่นี้เจอเจอกันนะครับสถิติก็ยังฟ้องนะครับว่าอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านนะครับฟิออไปเก็บชัยชนะค่อนข้างยากเล่นในถิ่นงูใหญ่วันนี้ผมมองว่ายืนพื้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลฐานแฟนบอลเองนะครับบวกห้าเกมหลังเนี่ยถ้าพูดถึงฟอร์มนะพูดมันยาวห้าเกมหลังมันดีมากๆคือฟอร์มแล้วก็ตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างเสริมเข้ามาในฤดูกาลนี้นะครับยังมองว่าแน่นพอสมควรตึงเลยทีเดียวสำหรับรูปเกมอินเตอร์มิลานวันนี้สื่อต่างประเทศนะครับแบกกำแพงมาที่ให้อินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับเป็นต่อให้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บังคับให้อินเตอร์มิลานนะครับหนึ่งประตูก็ได้สองประตูเนี่ยกินเต็มนะครับหนึ่งประตูกินครึ่งก็ยังมองว่าด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นของอินเตอร์มิลาน เอาแหละนะครับเข้าที่เข้าทางกันทุกคนแล้วนะครับเล่นเข้าที่และฟอร์มเข้าที่กว่าเพราะฉะนั้นนะครับเกมในบ้านยังไว้ใจ ไว้ ลายกับทางด้านอินเตอร์มิลานได้นะครับแบกกำแพงไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมมองว่าฟิออเนี่ยเจอเกมลุกเกมดุดุดันแบบเจ้าบ้านแบบนี้ผมมองว่าไม่น่าจะต้านไหวนะครับความน่าจะเป็นคู่นี้ขอมองไปที่งูใหญ่นะครับอินเตอร์มิลานนะ